นี่วิธีถอดหัวรุ่น5 ลิตรนะครับผม นะฮะจะเห็นมีสปริงนะครับ แล้วก็จะมีร่องตรงนี้นะฮะ เวลาจะถอดก็ดันขึ้นบนสุดเลยนะฮะ พอดันสุดปุ๊บอย่าเพิ่งปกคลายนะฮะแล้วก็หมุน หมุนนะฮะ หลุดเลยเห็นไหมฮะมันจะมีรู เวลาใส่ก็ดูรูนี่นะฮะเขาบากไว้แล้วก็จะมีเขี้ยวตรงนี้ให้ตรงกัน นะฮะใส่เข้าไปเลยนะฮะ ให้ตรงเลยนะฮะ นี่นะฮะตรงปุ๊บดันขึ้นบน แล้วก็หมุน นี่มันจะมีบากตรงนี้ร่องแค่นี้เอง นะฮะวิธีถอดโถ ก็ ยกขึ้นมาเลยฮะ ยกขึ้นบนนี่นะฮะ นี่หลุดเลยนะฮะ เวลาใส่ก็จะมีเดือย มีรูอยู่ตรงนี้ นะฮะเอาเดือยเนี่ยใส่ไปในรูก่อนนะฮะ มันถึงจะเข้านะครับผมแค่นี้เองง่ายฮะไม่ยากนะครับผม